สวัสดีค่ะทุกคนคุณครูน้ำฝนเองนะคะ เดี๋ยว อี พี นี้นะคะจะมาสอนวิธีการแก้ไขนะคะ Avata หรอหรือ อเวตารหรือว่าอะไรนะ ที่เป็นสติกสติกเกอร์ใน Facebook นะคะ เดี๋ยวคุณครูน้ำฝนจำไม่ค่อยได้ ชื่ออะไรนะ นั่นแหละก็คือสติกเกอร์นั่น อวาตา <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ มาแก้ไขอวาตารใน Facebook นะคะ บางคนนะคะ Face อ่า Facebook อัปเดตแล้วทีเนี้ย อันนี้เราก็แก้ไขไปด้วยอวาตาร ซึ่งคุณครูน้ำฝนเจอมาก็คือ เขาก็อัปเดตไปทั่วเลยนะคะ หน้าของเราก็มีความเพิ่มอายุให้เราด้วยนะคะ ก็คือเราจะมาเราไม่ไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบอาภาพที่เขาอัปเดตให้เราก็สามารถมาแก้ไขได้นะคะ ให้เลือกไปที่ตัวแก้ไขนะคะ เขาก็จะพาเราไปแก้ไขนะคะอ่าอันนี้คืออวตารที่เราสร้างขึ้นใน Facebook นะคะ ทำการแก้ไขเสร็จแล้วก็เลือกชุดตามที่เราต้องการนะคะ จะเปลี่ยนให้อวตารของเราเลยนะ ก็สามารถเลือกชุดได้เลยนะคะ ต่อมาก็มาดูรูปร่างนะคะ รูปร่างว่าเราจะเอารูปร่างแบบไหน มี มีขนาดให้เราเลือกด้วยนะคะ มีก็เราก็ดูหุ่นของตัวเอง ดูความเหมาะสมที่เราจะเปลี่ยนนะคะ เมื่อกี้คุณครูน้ำฝนได้มาแบบว่า เอออวบอึมมากนะคะ ทีนี้ก็จะมีให้เปลี่ยนนะคะ ริมฝีปากนะคะ มีหมดเลยนะคะ การแต่งหน้า แว่นตา มีดวงตา มีจมูกนะคะ รูปปาก รูปคิ้ว ทรงผมอะไรแบบนี้เราสามารถแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้นะคะ นี่รูปหน้า มีทรงผมด้วยนะทุกคน มีเยอะเลยนะคะ สามารถเลือกได้รูปแบบของเขาที่คุณครูน้ำฝนชอบก็คือว่าเขาให้เราสามารถแก้ไขได้เองเลยนะคะ เราไม่ชอบตรงไหน อยากจะปรับตรงไหนก็สามารถปรับได้เลยนะ
มันเป็นอย่างเป็นบางเป็นอันนั้นดิน
นี่นะคะ เราก็เลื่อนดูทรงผมตามที่
มันหลุด
เราต้องการเลยนะ เราอยากได้ทรงผมแบบไหนนะคะ ต่อมาก็จะมีสีผิวด้วยนะทุกคน คือมีทุกอย่างเลย เปลี่ยนทุกอย่างเหมือนเราสร้างคนคนหนึ่งขึ้นมาเลย ถ้าสมมติว่าเราไม่เอา ถ้าเราไม่สร้าง เราก็ดูผิวตัวเองนะคะ เราอยากได้ ยังไงนะคะผิวเป็นยังไง เปลี่ยนแปลงยังไง พอเสร็จแล้วตามที่เราต้องการนะคะ ตามที่เราต้องการแล้ว อันนี้เดี๋ยวยังไม่หมด ก็จะมีเครื่องสวมศีรษะด้วยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นหมวกหรือเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่บนศีรษะของเรานะคะ เราอยากได้เราก็ใส่ไป เขายังให้เราเปลี่ยนสีด้วยนะ สีของเราอะค่ะ จากนั้นมีต่างหู ว่าเราจะใส่ต่างหูหรือเปล่านะคะ มีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายเลยให้เราเลือกนะคะ พอเราทำการแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีคำว่าเรียบร้อยก็คือเสร็จนะคะ ทำเรียบร้อยเขาก็จะถามว่าบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะคะ การแก้ไขที่ดำเนินการกับอวตารของคุณจะได้รับการบันทึก เราก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ จากนั้นก็รอการอัปเดตนะอัปเดตใหม่ของอวตารของเรานะคะ เราก็จะได้ใช้อวตารตามที่เราเลือกนะคะ ไม่ใช่อวตารที่ Facebook กำหนดมาให้เรานะนี่ หลังจากนั้นเราก็สามารถใช้อวตารได้ได้เลยนะคะ ทุกคนดูภาพเก่าที่เป็น Happy Birthday นะคะ ยี่สิบ นาทีที่แล้วของคุณครูน้ำฝน คืออวตารที่ Facebook กำหนดมานะคะ อันนี้คืออวตารด้านล่างที่คุณครูน้ำฝนทำการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าใครกำลังมองหาวิธีการแก้ปัญหาแบบนี้นะคะ สามารถดูคลิปนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างอวตารได้นะคะ ทำได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ